อ้าว สวัสดีครับ วันนี้ Machine Today เราจะมาดู เครื่องจักรที่เรียกได้ว่าสังหารข้าวเปลือกมานักต่อนัก ใช่ นี่คือเครื่อง อ่าแยกเมล็ดพันธุ์ หลายคนเขาบอกว่ามันแยกข้าวเหนียวออกจากข้าวเจ้าได้ไหม ไม่เราไม่ทำอย่างนั้นแค่เราจะเอาความสะอาดให้มันเพิ่มขึ้น นะครับ มาดูทางนี้ครับ นี่คือเหล่าคนงานพม่าที่ ได้รับค่าแรงวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ฆ่าเจ้านายแล้วหนีกลับประเทศ
ชั่วโมงโอของเขา
ฆ่านายจ้าง
ไม่ต้องนับ เพราะว่าแลกด้วยบุหรี่เท็กซัสวันละหนึ่งซองเท่านั้น นี่ นี่คือหัวหน้าคนงานพม่า คนนี้ นะดีกรีนะครับปริญญาโทจากย่างกุ้ง ย่างกุ้งแม่น้ำ นะครับ นี่ อันนี้เป็นกรรมกรที่มาจากเขมร นะครับดูหลักการทำงานของเขานี่ ต้องดู นะ มีระดับน้ำด้วย อ่า เครื่องไม้เครื่องมือที่เขาใช้นะครับ คิงโทนับ โอ้มันแจ๋ว นะครับ นี่คือเครื่องแรกที่เรานำเสนอใน Machine Today แล้วเราจะไปดูเครื่องที่สองกัน นะครับ ตามผมมาเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของ Machine Today นี่คือเรากรรมกร ไอคนพวกนี้ จะกินอาหารหลักคือกล้วยบวบ ทอดเนื้อ นี่ดูความคุ้มดีของเขา แต่อย่างน้อยก็ยังมี S S โคล่าเยี่ยม ทุกอย่างก็เหมือนเดิม เขาทำงานเหมือนพม่านะ ดูเกิบของเขา นี่คือเกิบ อ่านะครับไอ้เจ้าเครื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นเครื่องที่ช่วยลดแรงงานคนเพิ่มความรวดเร็ว เครื่องตีชนวนกันความร้อนที นะครับ เยี่ยม ตอนนี้ทำไม่เสร็จแต่มีคนสั่งแล้ว นี่นี่นี่มาดูพม่ากลึง พม่ากลึง นะไอ้หน่อยให้ดูไป ดูเขา จากการฝึกมาสามปี ยังไม่ได้อะไรเลย ทำงานอย่างมีความสุข เขาคือมิสเตอร์แม็ก ได้ โอเคครับ ดูบรรยากาศรอบๆใน จอบของเรา นะเรากรรมกร ตัวเล็กๆกำลังโยเยะกันอยู่